อันนี้ลูกที่ต่ำนะ มาเที่ยวสวนไทยพัฒนาได้เด้อ มาอุดหนุนทุเรียน ของสวนยายถิ่นนาคานะ ยังมีเยอะอยู่ เขาขอซื้อ ต่อต่อแม่ค้าเจ้าของสวนเนี่ย
ทุเรียน มันเพิ่งหล่นจากต้น
ร้อยหนึ่งมันลงจากต้น <laughs> แม่ค้าก็อ้าวจำใจขายให้เด้อแล้วเพิ่นขายโลละร้อยห้าสิบ จากสวนโลละร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆมามาตอนนี้ยังทันเด้อ
แต่อร่อยมากเลย ทุเรียนของแกอร่อยมาก
เหรอ เหรอโอ้ได้ชิมแล้วบอกอร่อยมากนะ
ชิมแล้วค่ะชิมแล้วค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
สระที่บ้าน ไม่ได้สระที่ร้าน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้สระที่ร้านหรอก นอกจาก ตอนไหนไป งานแต่งไปอะไร ถึงจะไปสระที่ร้าน
เรากำลังเดินทางไป สวนทุเรียนจังหวัด หนองคายอำเภออะไรสังคมเนาะยังไม่ถึงสังคมเนาะ เลยสีเชียงใหม่ไปนิด สวัสดีค่ะเรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวสวนทุเรียน ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคายตอนนี้ เรากำลังเดินทาง ใกล้จะถึงน้ำตกธารทองแล้วไปเที่ยวกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยอันนี้คือน้ำตกธารทอง แล้วเราก็ตรงขึ้นไปทางเนี่ย ผาตากเสื้อ เราจะไปสวนทุเรียน ถิ่นนาคา บ้านบ้านไทยวัฒนาเนาะ ตรงขึ้นไป ที่จะถึงหมู่บ้านไทยพัฒนาก็ ตรงขึ้นไปอีกนิดนึงอันนี้วัดภูปูย่าอู่ นี่ไงบ้านไทยพัฒนาไอ้บ้านลูกสะใภ้แกอยู่ไหน น่าจะใช่เนี่ยวัฒนาแบบทางข้างหน้าน่ะเล็ก
เออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เออทางหน้าเลยชุมชนนิดนึงก็จะเจอเนี่ย
นี่แหละเลี้ยวนี่แหละ
เออนะเออวัดวัดบ้านไทย วัดบ้านไทย วัดบ้านไทยพัฒนาโอ้ยป้ายหาย
นี่สวนยาง
เนี่ยเข้าไปเข้าไปก็จะมีสวนสวน
เข้าไปนิดเดียวเอง
เออเข้าไปสวนทุเรียนบ้าน
ด้านในอะแหละสวนทุเรียน จะมีลูกลูก
แต่มีแต่ว่าทุเรียนจะหมดไหมเราไปเดือนก็ป้าเขาบอกว่าเดือนเจ็ดไงเดือนเดือนกรกฎาพอถึงแยกเนี่ยแยกตรงวัดเนี่ยเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปสวนยายจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ
ปะ นี่ไง แต่บ้านแกอยู่ขวามือเนาะ
เนี่ยอยู่ริมริมเนี่ยมีหลังคานั่นแหละ มีต้นมะขามใหญ่ๆอยู่หน้าบ้านยายนั่นแหละ เออดูซิยายจะยังเหลือทุเรียนให้เราดูไหมเนี่ย
นี่ไงทุเรียน
อืมนี่ไงนี่นี่มีมะขามต้นใหญ่ๆเนี่ยเล็กเนี่ยเนี่ย อ๋อนี่นี่นี่ใช่ไหมเนี่ย
เออ
บ้านนาคาเนี่ยเอ้ยบ้านอันน่ะ
นี่ไง
บ้านทุเรียนถิ่นนะ
แกกำลังนอนแอ้งแม่ง
เออใส่ทุเรียนหมดแล้วมั้งยายเนี่ยต้นมะขามใหญ่ๆเนี่ย
นอนแอ้งแม่ง
เราไปถาม
ทุเรียนทุเรียนยังมีอยู่เปล่าเมษา มาทุเรียนมันยังเล็กอะค่ะ ตอนนี้ทุเรียนยังมีไหม มีอยู่บ่ อ๋อขอไปชมหน่อยเด้อ
บ่แม่นแม่แล้วหวา
อันนี้เป็น
แม่เพิ่นออกไปขายอันนั้นเนาะ
อ๋ออันนี้เป็นลูกบ่
จ้า
อ๋อนี่ไงพริกต้นพริกไทย
ป้าอยู่ตอนแกยัง
ลงหรือเปล่าทุเรียนมีอยู่มีอยู่นี่ไงนี่ต้นต้นเล็กของยายต้นนี้มันกี่ปีแล้ว
ต้น
อืม นี่ไงโอ้โห
นี่ไงมีอยู่
สอยอยู่บนต้นเลย <laughs> เออยายไปขายอย่างค่ะ
ตอนนั้นมาย่าอยู่
นี่นี่ ยังไม่ได้เด็ดลงขายเหรอฮะเอ้ย ยังไม่เด็ดลงขายบอกอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว
มันสิเฮียลง
เนี่ยทุเรียนยาย ทุเรียนของสวนไทยพัฒนา ถิ่นนาคามาเที่ยวหนองคายเด้อ มีถึงเดือนมีถึงมือใด ทุเรียนนี่ยังเหลือมีถึงมือใด เนี่ย ก็ยังบ่แก่แม่นบ่นี่
เพิ่นเก่าลงไปเรื่อยๆเอา
อ๋อแบบอันใดแก่เพิ่นก็เอาลงแม่นบ่ลูกค้าสั่งแม่นบ่
อันแกก็เอาลง อันอันนี้กินได้แล้วเนี่ยเนาะ
อ๋อ แต่แต่ยังตอนนี้ยังมายังมีเนาะ เนาะเนาะ
แต่ตอนนั้นยายบอกเดือนเจ็ดมากอ่ะ
เออ
พอดีเดือน
อันนี้เป็นลูกสาวเพิ่นบอก
งาม
เออลูกสาวเพิ่นบอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวมันจิกติ๊ก ขอผ่านด้วยนะคุณวัว เนี่ยอ๋ออันนี้ลูกใกล้ อันนี้ลูกที่ต่ำนะ มาเที่ยวสวนไทยพัฒนาได้เด้อมาอุดหนุนทุเรียน ของสวนยายถิ่นนาคานะ เอออันนี้มันล้นแล้วเนี่ยอันอันลูกน้อยป่ะ เคยเด็ดของเพิ่นอีกแล้ว
โอ้ยหนามันมันหลุด
<laughs> เย็นป้ากลัว
ติ๊กระวัง
จ้า โอ้ยไปสวนที่ระยองก็เหมือนกันก็เขาให้ถ่ายอย่างนี้เลยแหละ โอ้หลายอยู่เลย เดือนเจ็ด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 ออกลูกแก่แล้วก็มาซื้อกินได้ มาเที่ยวมาชมสวนทุเรียนหนองคายเด้อ เดี๋ยวจะมาชิมทุเรียนหนองคายแซ่บบอ เนี่ย มีเยอะนะคะ เป็นร้อยร้อยต้นเลย แต่ว่ามันอยู่ในลึก เราก็ถ่ายให้เพื่อนๆดู ดูแค่ ดูแค่ที่เห็นนะ อยู่บนสูงเนินเขานั่นน่ะ ยายเขาปลูกอีกเป็นร้อยนู่นๆๆยังขึ้นเยอะอยู่นะนั่นน่ะยังมีทุเรียนอยู่นะ ของสวนถิ่นนาคายังมีถึงเดือนกรกฎานี้เลย มาเที่ยวมาชมได้นะเพื่อนๆ มาเที่ยวมาชมสวนทุเรียนหนองคายได้เด้อ เดี๋ยวจะมาชิม เดี๋ยวจะมาชิมให้ดู เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูว่าทุเรียนยายอร่อยไหม ทุเรียนอำเภอสังคมแซ่บบ่เนาะ แซ่บอยู่นะ เอ้ยไอ้ต้นที่ที่มันหักนี่เห็นบ่มันขึ้นแบบนี้แล้วบ่ออกลูกว่าปีนี้ ปี อ๋อสองปีที่แล้วมันหักอยู่นะมันขึ้นลูกอยู่ได้เนาะ อันตอนนี้ปีนี้มันเลยบ่ขึ้นบ่ เออ เดี๋ยวอีกปีสองปีแล้ว มันถึงจะขึ้น เอออันนี้ไม่ อันนี้ไม่ไม่ไม่เห็นลูก อาจจะมีแต่มีน้อย เลยมาถ่ายตอนมีลูกตอนลูกมันโตมาให้เพื่อนๆมาเที่ยวมาชม สวน สวนศิลป์ถิ่นนาคา สวนเดิมที่อำ ที่อำเภอเข้าเขตอำเภอสังคมเนาะ เลยเลยเลยน้ำตกธารทองไปนิดนึง นี่ไงเล็ก เดี๋ยวสวนเราจะมีขึ้นอย่างนี้ไหมดูดิ ดูโคนมันทีกว่าเขาจะขึ้นอ่ะ ดูนี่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 
ไอ้ต้นนี้ไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีแล้ว
เออยายบอกสิบสิบสิบเจ็ดปีเนาะ ดูวัววัวน่ารักไงวัววัว โอ้ยไม่ได้หรอกต้นนิดเดียว เนาะ น่าเล็กเนาะ
เดี๋ยวว่านั่นเฮ้ยอีกสองสามปีก็
อืมเยอะป้าเขากลัวมันร่วงใส่หัววันนี้แล้ว
เนี่ยของเรามันจะสูงแบบเราของแกเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยต้นเท่านี้เอง แต่ว่าต้นเรายังเล็กอยู่เล็ก
มัน เดี๋ยวมันก็ใหญ่
ดูเออเราแค่นี้
ลำต้นมันใหญ่ อ่า
อันนี้เขาเบลอเธอ
อันนี้เขาห้าหกปีแล้วนั่นเนี่ย
อืม อุ้ยอันนี้แกบอกว่าสองกับคราวที่แล้วมาแกบอกสองปี สองเอ้ยสองสามปี แต่มาเราไม่ได้มาตอนโควิดอ่ะ ต้นนี้อ่ะต้นต้นนี้
สองสามปีมันก็ห้าหกปีแล้ว
เออ เขาออกดอกอยู่ตอนนั้นอ่ะ แต่ตอนนี้มันประมาณสี่ปีแล้วมั้งต้นนี้อ่ะสี่ปีห้าปีอ่ะ สี่ห้าปีแล้วแหละเพราะว่าโควิดไงโควิดเราเลยไม่ได้มาคราวที่แล้ว
กิ่งก็เล็กๆเหมือนกัน
อืม ใช่ กิ่งเล็ก กิ่งใหญ่อยู่ต้องใหญ่ขนาดนี้เล็กต้องใหญ่ขนาดนี้ นี่วัวน่ารักในวัวกินหญ้า วัวกินหญ้าแล้ววัวจะกินทุเรียนไหมเนี่ย บ่อ๋อบ่กัดบ่ เออ ขอผ่านด้วยนะ โอ้ยมะนาวยายกับดกดกเนาะ ขอผ่านด้วยเด้อ อย่าเตะฉันนะ ฉันมาเที่ยวสวนทุเรียนยายถิ่นนาคานะ โอ้ยยังออกดกอยู่ยังเยอะอยู่ค่ะ
เราใหญ่ขนาดนี้โอเค
อันนี้ต้องรออีกสามปี
ไง
สามสี่ปีก็ได้นะ
อู้
เออ ใช่ไหม
สามปี
เออ แกบอกสามปีใช่ไหมต้นโน้น เออ เห็นไหมเล็ก
เกือบ
เออ สี่ปี
บางต้น บางต้นขึ้นลูกเร็ว
ใช่
บางต้นไม่ขึ้น
ต้นไหนถ้าสมบูรณ์ก็
ได้แล้ว
เออ ต้นข้างในก็ขึ้นเต็ม ยายพี่ยายปลูกเพิ่มอ่ะ ต้นใหญ่นั่นน่ะ ก็ออกออกลูกเยอะ โอ้ยังมีลูกเยอะอยู่นะ
ข้างนอก
อ่า เดี๋ยวเราจะไปซื้อกลับบ้านชิม ชิมให้ดูนะว่า
อ๋อขายที่ละ
อ๋อขายที่ร้านบ่ ต้องไปซื้อที่ร้านบ่ อ๋อ มันอยู่นี่เขายังบ่แก่มันบ่
นั่นแล้วขายของชาติบอก
อันนี้ต้นพริกไทย โลยังยัง เขาขอซื้อ ต่อต่อแม่ค้าเจ้าของสวนเนี่ย
ทุเรียน มันเพิ่งหล่นจากต้น
ร้อยหนึ่งมันลงจากต้น <laughs> แม่ค้าก็อ้าวจำใจขายให้เด้อแล้วเพิ่นขายโลละร้อยห้าสิบ จากสวนโลละร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆ มามาตอนนี้ยังทันเด้อ
แต่อร่อยมากเลย ทุเรียนของแกอร่อยมาก
เหรอ เหรอโอ้ได้ชิมแล้วบอกอร่อยมากนะ
ชิมแล้วค่ะชิมแล้วค่ะ
อ๋อ <laughs> มากที่ให้ชม เดี๋ยวจะ ให้เพื่อนๆมาดูมาคนหนองคายมาเที่ยวสวน สวนเนาะ เขาห้ามมาชมสวนเขาก็ให้ชมอยู่แล้วเนาะอันนี้ลูกอะไรเหรอโอ้มะนาวโหเนาะ มะนาวโหเนาะ มาชมสวนเด้อเพื่อนๆ สวนทุเรียน ถ้าชอบก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ติ๊กตุ้ยนุ้ยนะคะ จะเป็น ต้นมะขามใหญ่ๆเนี่ย <laughs> หน้าบ้านเขาจะเป็นต้นมะขามใหญ่ๆ ข้างในก็จะเป็นสวนทุเรียน ยายเพิ่นมาเปิดร้านค้าแล้วเนี่ยทุเรียนตะกี้เข้าสวน
เอาตัดมันมีแค่นี้หวะ
ตะกี้เข้าสวนยายเดี๋ยวนี้ยายมาขายของชำแล้ว
แค่สามหน่วย ไม่ที่ต้นก็มีค่ะ
พี่ต้นก็ไปมาแล้วเขาบอกให้มาซื้อข้างนอก
ไปมาแล้ว อ๋อ นี่ยังไง
ถ้าสนใจเออนี่ไงนี่ไง
โอ้ใช่มีแค่สาม
เออโอ้ยแต่ยายลูกใหญ่ๆเนาะ
ขายโลให้เลยนี่ ฮะ ขายโลให้เลยนี่ รอเข้าตลาดอ่ะร้อยเท่าไหร่ร้อยห้าสิบ
โอ้แพงกว่าตลาด อืมแพงกว่าตลาด นี่จะมา
ไม่บอกแพงกว่าตลาด
จะมาซื้อทุเรียนยายมาชิมตะกี้ <laughs> เออ
ปีนั้นดู
เออชิมชิมทุเรียนอำเภอสังคม
ไปจำหนูได้บ่ หนูไปถ่ายคลิป
ชิมทุเรียนอำเภอสังคมจะได้ลง
ว่า
YouTube ว่า ทุเรียนสังทุเรียน
รหัสบ่รู้บ่ได้
ยายอันนี้เป็นเขตสังคมหรือเปล่าแถวนี้เป็นเขตสังคมใช่ไหม
ค่ะค่ะ ค่ะสังคมค่ะ
อ๋อเขตสังคม
อันนี้มันลนควรด้วยเนี่ย
ก็คือ
ล้นเดี๋ยวนี้ล่ะนี่
ได้ชิมทุเรียนเขตสังคม ก็ซื้อคนละลูกลูกใหญ่ใหญ่
ผ่าไหมจะผ่าให้
กินลูกเดียวจบ
ตามมันจะพาให้สิ
อันนาพาเป็นแงะเป็นแงะ
บอบอพาดอกสี่โลครึ่งดูเดี๋ยวเขาแงะแงะกรีดกรีดให้เด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปชิมแซ่บบ่เด้อ สิลงโฆษณา YouTube ได้นี่
บางคนเขาก็ว่าเหม็นเหม็นเขาคือมักแท้
ว่าตกมาหากินถ้ากินมันออกนี่มันบ่ออกเพราะว่าเขาต้องแงะเพราะมันไม่ออก
อืม อ๋อ เจ้าของสวนเขาบอกว่าทุเรียนของของของยายไม่มีกลิ่น
กินกินไม่ค่อยมี
อืมกลิ่นหอมใช่ไหมไม่กลิ่นฉุนใช่ไหม
กลิ่นไม่แรง
เออกลิ่นไม่แรง แหมที่ที่ปอกนี่สวยอย่างไรนะที่ปอกเนี่ยที่กรีดเนี่ย
เปลือกบาง เปลือกบาง
อืมเปลือกบางอ๋อ
เปลือกแกบางนะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเข้าบ้านนะจะแงะชิมให้ดู แล้วเพื่อนๆจะได้มาเที่ยวสวนยาย สวนยายออกลูกเต็มเลยตะกี้เข้าไปในสวนยายไงยายเปิดเป็นร้านค้าขายทุกอย่างเลยอันนี้ก็อันนี้ก็มะนาวของยายถุงละถุงละเท่าไหร่นะ
เข้าไปแล้วใช่ไหม เอาอันนี้ ถุงละสิบบาทเอาถุงหนึ่งเอาไปกิน
สิบบาทอ่า
อยู่บ้านก็หมด
แกบอกลูกนี้ก็ กรอบนอกนุ่มใน
แป้นนี่น่ะติ๊ก
อืม
มันแกแป้น
อืมแป้นที่สวนป้าไง
โอ้นี่ไง เอาสองถุงเลย
เอาไปเลยถ้ากินเยอะน่ะ เอาไปหมดดูซิลูกนี้กี่โล
เอา
เอาไม่ช่างบอก ไม่ช่างเดี๋ยวไม่รู้โลนะ
ช่างสิ
เดี๋ยวได้ฟรีนะ ลูกนี้กี่โล
เกือบห้าโลขาดนิดนึง
โอ้ลูกนี้หนักกว่าลูกนี้อีกอ่าลูกนี้แต่ภูเยอะนะป้าเอาเปล่า เอาเนาะ
อันนี้ก็อันนี้ก็
แข็งกว่าใช่ไหม
นี่ได้แล้วใช่
ถ้าแข็งกว่าก็เอา
แข็งกว่าลูกนั้นบอก ค่ะ
อืม
เจาะดูไหม
เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้ลูกนี้แข็งกว่าอยู่ป้า
ใช่แข็งกว่า เออเออเอาลูกนี้แหละ
โอเคเนาะ
สีสวยเนาะ
ค่ะ
ถ้าจะรู้จะกี่ได้
อืม ทุเรียนยายนี่ลูกใหญ่จริงเลยเนาะลูกใหญ่ดีจังเลยเนาะ
ปีนี้ปีนี้มันบ่ดกเพราะตาบ่สำบายจ้ามันบ่มีคนขึ้นน้ำมันก็โลนมันก็ร่วง
โอ้มันเลยมันเลยใหญ่เห็นไหมอืม อ๋อ
ตาป่วย
ตาป่วย
อืมอ๋อมันเลยตัวแต่ก็ลูกใหญ่ดี ลูกใหญ่จะขายยากหน่อยป่ะ
ไม่
ยาย
ก็ก็บางคนมันก็เหมือนเหมือนกันที่ที่ที่ใหญ่
ยากอะ
อืม
ที่สุดอะเจ็ดโลก็มีน่ะที่ผู้การเขาเลือกได้น่ะเก้าลูก
อ๋อ อ๋อตรงมุมโน้นใช่ไหมคะอืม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 
เก้าลูก
แล้วแต่
อ๋อคุมไว้ไม่ได้เอามาโชว์เยอะๆอ่ะ
ค่ะค่ะมามาโชว์มาสายที่โชว์
ไม่ไม่ใช่ทำไมยายไม่เอามาโชว์ข้างนอกให้คนเห็น
ของเขาเขาไม่ให้โชว์เขากลัวคนเอาไว้แล้ว
เขาเลือกเขาเลือกไปแล้วเขาจองแล้ว
ค่ะเขาเรียกไว้แล้วค่ะ
อ๋อไม่ให้โชว์
ค่ะเขาไม่ให้โชว์เดี๋ยวตอนเย็นเขาจะมาเอา
โอ้นี่ไงโอ้ ลูกใหญ่เจ็ดโลเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆ
ค่ะ
นี่นี่ทุเรียนเรายายใหญ่มาก
ป้า
อืม
คู่บักเงยเลย
เนาะ
ค่ะ อันนี้เขาไม่ให้โชว์เขาจะมาเอาแล้วเมื่อแรง
อ๋อ อ๋อ
เขาจะเอาไปฝากผู้การ
โชว์ อันนี้ก็เหมือนกันเหรอคะไม่ให้โชว์
ถ้าอันนี้ไม่เป็นไรมันยังไม่สุกก็ไม่เอาไป
ไม่โชว์อ๋อก็เลยกลัวว่าไม่สุก
จ้า จ้ามันมันยังแข็งอยู่ค่ะ
อ๋อก็เลย
ก็เออ
ก็เลยกลัวเดี๋ยวไม่มีขายเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวมันไม่สุกลูกค้าไม่ซื้อกินไม่ได้
ไม่ใช่ พูดกับ
ถึงบ้านแล้วก็เลยได้ทุเรียนนี่ลูกเล็กที่มันร่วงเขาขายให้ร้อยหนึ่งที่สวน แล้วลูกใหญ่อีก สี่โลครึ่งดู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 เดี๋ยวจะแกะให้ดูนั่นเขาแงะให้แล้ว หลุดแล้ว หลุดแล้วเรียบร้อยเพื่อนๆหลุดแล้วเรียบร้อยหลุดแล้วเรียบร้อยแงะกินอย่างเดียวดูนะ กินเนี่ย ทุเรียนของอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย จะอร่อยเท่าระยองไหม ของหนองคายจะอร่อยเท่าระยองไหม ตอนนี้ยังไปเที่ยวทันนะยังมีเยอะอยู่ หมด
เต็มต้น
ประมาณในเดือนนี้แหละเนาะเดือนกรกฎาเนาะ
ใช่
เดือนกรกฎาก็ ก็ก็หมดหมดก็หมดเดือนนี้แหละ ตอนนี้ยังไปเที่ยวสวน สวนศิลป์ ถิ่นนาคา
พัฒนา ไทยพัฒนา
พัฒนาการ <laughs> ไทยพัฒนาบอกพัฒนาการ โอ้ตุ๊กติ๊กใช้ไม่ได้ โอ้ย ลูกนี้อ่ะ ลูกห้าโลจะ
เปลือกบางไหม
เปลือกหนาเหมือนกัน
อืม
เนื้ออร่อย กรอบนอกนุ่มในจริงๆ ไม่หวานจัด กรอบแบบนี้นี่นี่ นี่เพื่อนเห็นไหม ลูกใหญ่มากเนื้อเยอะเยอะ โอ้ยมันติดอย่างนี้เนี่ย เสร็จแล้วนี่ กรอบนอกนุ่มในจริงๆ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ อืม อร่อยค่ะ นี่มันมันยังไม่หวาน ยังไม่หวานจัดมาก อืม อร่อย ไม่กินเยอะ กินเยอะเดี๋ยว ไขมันขึ้น มันแบบกรอบๆมันๆ ยังไม่แก่จัดเลยไม่หวานมาก อย่าลืมไปเที่ยวนะคะ บ้านไทยพัฒนา อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย อย่าลืมไปเที่ยวนะคะ อิ่มแล้ว ไว้ติดตามคลิปต่อไปเที่ยวผาตากเสื้อนะคะเพื่อนๆ